เทคนิคปลูกเห็ดฟางหน้าหนาวทำได้ผลดี มีเทคนิคคือต้องคุมอุณหภูมิ ความชื้นให้ดีเป็นพิเศษ เพราะเห็ดฟางชอบอุณหภูมิ 30 ถึง 38 องศาเซลเซียส แต่หน้าหนาวมักเหลือ 15 ถึง 25 องศาเซลเซียส ทำให้เส้นใยเดินช้า ดอกไม่ค่อยออก หรือกองฟางเย็นเกินไป ปัญหาที่เจอบ่อยในฤดูหนาว อุณหภูมิกองฟางต่ำกว่า 28 องศาเซลเซียส ทำให้เส้นใยเดินช้า ความชื้นในกองไม่พอ ทำให้เส้นใยแห้ง ลมหนาวพัดแรงทำให้อุณหภูมิแกว่ง ทำให้ดอกไม่ออก เกิดราเขียวง่าย ถ้าฟางไม่สะอาด หรือกองเย็นเกินไป เทคนิคเพิ่มอุณหภูมิให้เหมาะสม 1. เพิ่มความสูงของกองฟาง ฟางสูง 60-80 เซนติเมตร ช่วยกักความร้อนในตัวฟางได้ดี หากอากาศหนาวจัด แนะนำ 80-100 เซนติเมตร 2. ใช้ผ้าพลาสติกคลุมกอง ช่วยเก็บความร้อนให้กองฟางอยู่ที่ 32-38 องศาเซลเซียส แต่ต้องเปิดระบายอากาศวันละ 2 ครั้ง เช้าและเย็น 3. ทำโรงเรือนง่ายๆ คุมลม ใช้โครงเหล็กหรือไผ่พลาสติกใส ลดลมหนาว เพิ่มอุณหภูมิภายในอีก 3-6 องศาเซลเซียส 4. ใส่ปุ๋ยคอกเล็กน้อย เช่น ปุ๋ยคอกแห้ง 0.5 ถึง 1 กิโลกรัมต่อฟาง 1 ก้อนตะกร้า ช่วยให้ฟางเกิดความร้อนเพิ่ม แต่ต้องระวังใส่มากไปอาจร้อนจนเส้นใยตาย เทคนิคดูแลความชื้น เห็ดฟางต้องการความชื้น 70-80% ปลูกหน้าหนาวมักอากาศแห้ง ให้ทำดังนี้ ฉีดพ่นฟางหมอกน้ำละเอียดวันละ2 ครั้ง ห้ามรดน้ำแรงทำให้ดอกเน่า ใช้ผ้าชุบน้ำคลุมบางๆ เพื่อช่วยกักความชื้น แต่ต้องระวังร้อนสะสมเกินไปด้วย การวางเชื้อเห็ดฟางหน้าหนาว ย่อยฟางให้ยุ่ยก่อนวางเชื้อ กระจายเชื้อให้ทั่วไม่กองเป็นหย่อม หลังวางเชื้อให้เก็บความร้อน 24-36 ชั่วโมงแรกให้ดีที่สุด ระยะเวลาออกดอกในหน้าหนาว โดยปกติ หน้าร้อน 8-12 ชั่วโมงเห็นตุ่ม หน้าหนาว 24-48 ชั่วโมงถึงจะเริ่มเห็นดอก ช้ากว่าแต่ได้ผลถ้าคุมอุณหภูมิได้ สูตรเร่งดอกหน้าหนาวที่ใช้ได้จริง เมื่อเส้นใยเดินเต็มแล้ว เปิดผ้าพลาสติกให้ระบายอากาศ 30 นาที แล้วปิดกลับ เพื่อช่วยกระตุ้นให้เกิดตุ่มดอกเร็วขึ้น เพราะออกซิเจนเพิ่มและอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย สรุปง่ายๆ แม้หน้าหนาวจะปลูกยากกว่า แต่ถ้าคุมอุณหภูมิ ความชื้น ลมหนาวได้ เห็ดฟางก็ขึ้นดี และดอกสวยกว่าในฤดูร้อนด้วยครับ